กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในช่อง MotyChannel นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเล่นศึกราชาเทพอสูรในเกมเจ็ดบาปนะครับผมคือตอนนี้มันเหลือเวลาแค่สิบหกชั่วโมงนะครับผมในการเล่นของรายสัปดาห์นะครับผมซึ่งโหมดนี้นะครับผมจะเป็นโหมดที่เอาไว้อัพอ่าตัวนี้ นี่นี่ครับ พลังแท้จริงนะครับผมตรงนี้อ่าเนี่ยครับผมของตรงนี้ drop จากบอสเมื่อกี้นะครับผมอ่าโอเค เรามาดูทีมกันเลยครับว่าผมใช้ทีมไหนในการเล่นนะครับผม ก็คือทีมแรกนะครับผมที่ผมเล่นก็คือจะเป็นทีมนี้นะครับผมจะมีน้องชูนะอาเบโดโกเทอร์แล้วก็โกคิวทัสนะครับผม ทีมที่สองจะเป็นกิเลนนะครับผมแล้วก็จันโดล่าแล้วก็น้องเจนน่าแล้วก็นานาชินะครับผมจะใช้การ์ด artifact ก็คืออ่าเป็นของเผ่าไม่ระบุนะครับผมอ่าโอเคอันนี้ผมจะกินอาหารโจมตีเลยนะครับผม เพื่อจะเอาความแรงของอาเบโดนะครับผม อ่าโอเค ไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่กันในชั้นแรกแล้วนะครับผมของการ ตีบอสในดันนี้นะครับผมซึ่งดันนี้มันจะปวดหัวกับการ์ด skill ของเรานะครับผม ตัวบอสเนี่ยถ้าเราเล่นเป็นนี่มันไม่ปวดหัวเท่าไหร่หรอกครับผม จะปวดหัวก็คือการ์ด skill เท่านั้นนะครับผมดู นี่นะครับผมหลักการเล่นนะครับผมก็คือเราต้องเก็บการ์ดนะครับที่เขาแนะนำตรงนี้นะครับผมเอาไว้ใช้ใน turn ถัดไปนะครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวผมจะใช้การ์ดตรงนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ อันนี้ผมต้องเก็บไว้ แล้วก็อัพให้อัลเบโดเลยครับผมเพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับผม แต่ความจริงก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับผมแต่ผมใช้ไปก่อนนะครับ อ่าโอเค อ่าโอเคครับผมการ์ดตั้งท่าของอัลเบโดขึ้นนะครับผม ปล่อยให้บอสมันตีเราไปก่อนนะครับผม skill นี้ของบอสนะครับผมก็คือจะตีเราแล้วพลาดเป้านะครับผม อ่าโอเคมาเลยครับทำตามกฎของเขานะครับผมก็คือตีตัวนี้หนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้สองแล้วก็โจมตีสามแล้ว rank skill ของเราจะเพิ่มนะครับผม แล้วบอสก็จะติด stun นะครับผม อ่าโอเคตีไปเลย นี่ครับสังเกตตรงนี้นะครับผมสองทับสาม พยายามอย่าให้โดนลงทันนะครับผม อ่า ลงทันก็คือตรงนี้ครับผม อย่าให้เกินหนึ่งนะครับผม ก็คือสองทับสามได้ยิ่งดีครับ อ่ะ โอเค turn ถัดไปนะครับผม เราต้องใช้ อ่า ตัวนี้นะครับผม แต่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมมารับ ulti ของบอสใน turn นี้ก่อนนะครับผม โอเคปุ๊บ อย่าไปลด rank ulti ของบอสนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราลดปุ๊บ turn ถัดไปเราต้องไปทำตามกฎใช่ไหมครับ ถ้าบอส ulti มาแล้วเราจะไม่สามารถใช้การ์ด skill ได้สักใบนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับผม โดน ulti ปุ๊บ การ์ดดำไปเลย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าลดเกรดของบอสนะครับผม ถ้าเป็นไปได้เมื่อกี้ก็เลื่อนการ์ดเอาก็ได้ครับผม อ่า โอเค แล้วก็กลับไปทีมหลักของเรานะครับผม เพื่อที่จะทำตามกฎนะครับผม อ่า ก็เป็นการ์ดใบนี้ ก็การ์ดใบนี้แล้วผมจะตั้งท่าไปเลยนะครับผม อ่า โอเค เพื่อที่จะจบในชั้นนี้นะครับผม อ่า โอเค นี่ครับผม อ่า ถ้าฮอกออกมาตอนนี้ครับผม ถ้าเป็นสองทับสามเนี่ย บอสจะไม่ stun นะครับผม แต่บอสจะตีเรา คือผมอยากจบ turn นี้แล้วครับผม อ่ะ ดู damage ของอัลเบโดครับผม ดูครับ สองล้านห้า ปัง เกือบสามล้านนะครับผม เลือดเต็มกลับมาเหมือนเดิมครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นชั้นที่สองนะครับผม อ่า ชั้นที่สองเนี่ยจะต่างจากชั้นแรกครับผม ก็คือตรงนี้ เห็นไหมครับ เขาจะให้ใช้เลเวลของการ์ดนะครับผม เพื่อที่จะทำตามกฎของเขาครับผม แต่ทีนี้ถ้าเราขึ้นมาชั้นที่สองปุ๊บ เราต้องเปลี่ยนมาอีกทีมนึงนะครับผม อ่า เพื่อที่จะให้บอสนะครับ ใช้ skill กับทีมนี้นะครับผม โอเค เคลียร์การ์ดไปครับ เจ้าตัวจันโดล่าเนี่ยต้องของต้องแน่นนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเป็นตัวรับ damage นะครับผม ดูโดนตีน่าจะตายแล้วมั้งเนี่ย เอาหนาอยู่ครับผม โอเค อดทนนิดนึง โอเค ไม่ตายครับผม อ่ะ โอเค หลังจากจบ turn ของบอสนะครับผม เราก็ไปทีมหลักของเรานะครับผม ก็ทำตามกฎมันเลย ผมไม่แน่ใจว่า ulti เนี่ยใช้ได้หรือเปล่านะ อ่า สอง สาม หนึ่ง อ่า โอเค แล้วก็หนึ่ง โอเคครับผมบอสก็จะโดน stun นะครับผม นี่ครับ แรงการ์ด up แล้วก็โดน stun นะครับผม โอเคครับผมแล้วเราก็สลับไปเหมือนเดิมครับผมทำทำเหมือนเดิมนะครับเล่นเหมือนเดิมเลย อ่าโอเคนี่ก็ตั้งท่ามาแล้วก็ ulti แล้วก็ พยายามอย่าลดเกรดครับผม ulti ไปเลย นี่ครับเลือดของจันโดล่าก็เพิ่มขึ้นมา เกือบอ่าเต็มนะครับผม จันโดล่าจะโดนตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ตาม turn ของบอสนะครับผม ต่อไป ulti บอสจะมาเราต้องเอาทีมนี้นะครับผมรับ ulti บอสนะครับ อ่าโอเค เราก็ไปทำตามกฎก่อนนะครับผม ก็จะมีสอง โอเคครับสอง สาม แล้วก็สองครับผม ปึ๊บ ความจริงน่ะ อ่าผมเคยจบใน turn นี้ได้นะครับผมแต่ เอาชัวร์นะครับผมก็เล่นตามนี้ไปก่อนนะครับผมโอเค กดครบนะครับ อ่าโอเคโอเคครับผมถ้าสมมุติว่า อ่าตรงนี้จบนะครับผมบอสนะครับ skill ที่เขาบอกว่าเลือดจะไม่ลดต่ำกว่าหนึ่งนะครับผมมันจะหายไปตรงนี้นะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเรารีบจบเลยคือบอสมันก็จะอ่าเลือดไม่ต่ำกว่าหนึ่งมาประมาณน่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง turn นี่นะครับผม อ่าโอเคตรงนี้ อ่าเราก็จะ ใช้ทีมนี้นะครับผม แต่พูดถึงว่าจบได้เลยนะเพราะว่าเลือดมันไม่ต่ำกว่าหนึ่งแล้วครับผม อ่าผมก็จะใช้ ulti ไป แล้วก็ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับผมอ่าโอเค เพื่อที่จะจบบอสใน turn นี้นะครับใน phase นี้นะครับผมอ่าลดเกรดบอสพอดีครับผม พยายามลดเกรดไว้นะครับผมถ้าไม่อยากให้ทีมโดนระเบิดนะครับผม อ่าโอเคครับเห็นไหมครับบอสนี่จะตีเราเบามากครับผม โกเทอร์ยังตายอุ้ย ตายไหมเนี่ย โกเทอร์เราน่าจะตาย damage เราน่าจะหายไปเยอะครับผม ชิบหายละ โอเค ไม่เป็นไรครับลองดูครับ สอง สอง สามตรงนี้ มาดูครับว่า ผมจะสามารถจบบอสได้ไหมครับผม คือความจริงนะครับผม โกเทอร์ห้ามตายนะครับผมไม่งั้นเนี่ย damage หายไปเยอะเลยครับผม อ่าโอเคโดนกัดก่อนดูครับ มาครับ โอเคอัลเบโดก็ตีแรงครับผม เลือดเต็มครับผมถ้าการ์ดตั้งท่าอัลเบโดไม่มานี่คือโอ้โห ผมบอกเลยว่าหยาบครับผม อันนี้ บอสตั้งท่านะครับผมเราสามารถใช้การ์ดตัวนี้ได้นะครับผมก็คือ ทำให้บอสหมดสตินะครับผมก็จะถอนตั้งท่าตรงนี้ได้แล้วก็ ulti ยัดไปเลยครับผมแล้วก็ฮิว ผมว่าน่าจะจบแล้วนะ โอเคอ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นอ่า เขาเรียกอะไรอะศึกราชาปีศาจนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการเล่นศึกราชาเทพอสูรนะครับผมถ้าผมพูดตรงไหนติดขัดยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนอยากจะ ให้ผมลองทีมอะไรก็รบกวนคอมเมนต์ ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ